ค่ะ
จ้า
ฝันว่าจังไดเนาะ
หลังจากขึ้นวันพระวันนั้นก็ฝันเห็นพญานาคเลยจ้ะ บอกว่าแฟนไปซื้ออีหยังนี่ล่ะมากินพอดีท่านโดนหนูก็เลยย่างไปพอย่างไปเพิ่นก็ โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมากับเกี่ยวลุ่มอุ่มอยู่ท่านโดนก็มีอีกตัวหนึงโผล่ขึ้นมาคุณขี้นะลูก
โอ้โพอยู่ไสค่ะ ค่ะก็ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินก็มาถึง บ้านคุณพ่อของน้องพีมเนาะค่ะซึ่งเพิ่นขอโชคขอลาภ FC อยู่กกบักขาม ซึ่งเป็นเชื่อว่าปูพุ่มปูอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเห็นเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลายเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิพามาตามมาสอบถามเนาะค่ะว่า เพิ่นได้บนหยังกับปู่บอนะคะในงวดที่แล้วเนาะค่ะ เป็นดอนบักต้นบักขามใหญ่เนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นเห็นลูกแก้วลอยนะคะ เป็นแสงสีนั่นสีนี่เนาะค่ะ FC มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งต้นบักขามใหญ่เพิ่นกำลังเฮ็ด กำลังแปลงว่าสิเฮ็ดศาลให้เพิ่นเนาะค่ะ หลังจากที่ว่าบอกเลขถูกนะคะ คือ71แล้วก็4อยู่ทางใต้เนาะซึ่งพ่อน้องพิมพ์เป็นคนเอาโชคเอาลาภให้ FC เนาะค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง ทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขันมักตัวเลขน้ำเพิ่นกับจังเอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเท่านั้นให้ FC พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะเด้อ ค่ะกกบักขามใหญ่ต้นนี้ล่ะค่ะ ที่ว่ามีคนมาขอเลขถืกสามตัวแล้วบ่มาแก้บนเพิ่นได้เอาคนไปเสี่ยงไทบ้านได้นำหากันหลายมื้อเนาะค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น เรื่องจริงที่เพิ่นกล่าวขานกันมาเนาะค่ะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ซื้อน้ำเพิ่นบ่ล่ะค่ะบ่หันอันที่พ่อน้องพิมพ์เพิ่น มาเห็นอยู่ต้นไม้ต้นบักขามไหมค่ะ
บ่จ้ะบ่ได้ซื้อแต่ว่าไปบอกให้ย่าเพิ่นซื้อมาจ้ะว่าจะให้โชคเพิ่นหนูสิบ่ทันได้ซื้อ <laughs> ซื้อจ้ะ
โอ้ เพิ่นซื้อบ่ล่ะค่ะย่า โอ้ย สาธุสาธุ
ซื้อแล้วเพิ่นก็ นี่ให้คนน้อยเด้อจ้ะนี่
โอ้เพิ่นได้หยังมา
โอ
จ้าแล้วก็ให้ค่าขนมคนน้อย
้
โอ้ให้ค่าขนมคนน้อย
สอยจ้ะให้สอย
โอ้
ให้สอยสามกษัตริย์
ก็ได้สอยงามแต่เนาะน้องพิมพ์บาทนี่
อืม
อันหงยินว่าฝันตองวดบ่ค่ะ
จ้า
ฝันว่าจังไดเนาะ
หลังจากขึ้นวันพระวันนั้นก็ฝันเห็นพญานาคเลยจ้ะ บอกว่าแฟนไปซื้ออีหยังนี่ล่ะมากินพอดีท่านโดนหนูก็เลยย่างไปพอย่างไปเพิ่นก็ โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมากับเกี่ยวลุ่มอุ่มอยู่ท่านโดนก็มีอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาคนขี้นะลูก
โอ้โพอยู่ไสค่ะ
โผล่อยู่ข้างเถียงนานี่แหละจ้ะ
โอ้ข้างเถียงหน้าไสเอาอยู่บ่
อืม
ตรงนี้จ้ะ
ไกลกับต้นบักขามเนาะ
สองตัวจ้ะ
โอ้สององค์
แล้วจ้ะ แล้วท่านโดนหนูก็ฝันเห็นลูกชายผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพนะจ้ะ
อืม
ฝันเห็นว่ามาหาแม่แต่ว่า ตอนที่มาหาเนี่ยยังเป็นเณรอยู่เลยจ้ะ
โอ้เพิ่นบวชบ่ค่ะ
จ้ะตอนนี้เพิ่นบวชจ้ะเห็นในผ้าเหลืองไหมจ้ะ
อืม
อืม
เป็นลูกชายสองคนจ้ะเพิ่นผู้ใหญ่ละจ้ะ19 ปีกับ17 ปีจ้ะ
19 ปีกับ
19กับ16นี่ละจ้ะ
19กับ16
จ้ะฝันเห็น
19 กับ16
จ้ะ
อื
19 หรือ20เพิ่นจะคัดเลือกทหารปีหน้านี่จ้ะ
ม ปีหน้าก็สิบ่19บ่ เขาคัดเลือกกี่ปี จ้ะ
20นะจ้ะ
20
โอ้แสดงว่า19ย่าง 20ตัวนี้อายุ
จ้ะหนูก็ จ้ะ ฝันเห็นเพิ่นอยู่ในผ้าเหลืองโอ้ยคือจัง เด่นนี่แหละจ้ะในความฝันน่ะ
อืม
อื มฝันดีเด้อเนาะ
เพิ่นก็ถามอายุแม่อยู่แม่อายุจักปีแม่38 ปีเอ้ยเพิ่นก็เลยหัวฮ่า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 เลขออกว่าหั่นแม่จ้ะ
เอ้า พี่
โอ้มันออกไปแล้ว
จ้ะ
อืม
<laughs> บ่ได้
ผม
อายุ
ถาม
ฝันเห็นแม่จ้ะแม่นจ้ะ
38 ปีบอกครับเนี่ย อ้าว
บ่ได้ถามเนาะงวดบ่หันเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าคืนวันพาหนูมาฝันแล้วบัดนี้หนูกับลูกก็ว่าผมบ่ได้สนใจอีหยังผมค่าเฮ็ดงานลูกก็ทักมาบอกว่าผมฝันเห็นแม่ที่แรกลูกก็ถามว่าแม่อายุจักปี38ฮ่าฮ่าฮ่าลูกชายก็เลยหัวเราะ
อ
แม่คือบ่ซื้อือายุ
ม
ผมฝันเห็นแม่ว่าซั่นเอ้า แม่ก็บ่รู้แม่ก็บ่ได้ซื้อแม่มีแต่บอกให้เพิ่นซื้อซั่นดอกแม่ให้สู้ <laughs> จ้า
บ่มี เฮาก็บ่มีเงินซื้อเนาะ ให้เพิ่นให้โชคเพิ่นเพิ่นให้ค่าขนมเอา
มีแต่บอกย่าจ้ะย่าร้านค้าเพิ่นก็ถือได้ล่ะจ้ะแม่น20,000กว่าบ่จ้ะเพิ่นได้
ปาเตอ
อ
<laughs> เพิ่นก็ให้สร้อยคนน้อยสร้อยสาม
ื ม
อืม
กษัตริย์ ย่าเพิ่นก็ให้โทรศัพท์คนน้อยมา
อืมสาธุค่ะ พญานาคขึ้นจักองค์ก็ค่ะข้าง
สองจ้ะ
สองสอง
จ้ะ
สีอย่างครับ
องค์
ลูกเห็นเป็น สี เดี๋ยวมันก็จะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
จำเพราะนี่แหละจ้ะ
ขึ้นอยู่ข้างบ้านเราเลยเนาะ
ออกเบิ่งนี่ก็จะสีน้ำตาลจ้าจ้ะอยู่นี่แหละเลาะ
อืม
โอ้ค่ะ
โน่นมันนี่แหละจ้ะ
เอาอยู่หันจะเป็นสาบ่แม่นบ่ค่ะ
โอ้
มีสาเนาะ
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
อ๋อ
ช่วงมันนี่แหละจ้ะ
สององค์
โผล่ขึ้นมาพูดขึ้นมาแล้วมาขดลงควงท่านโดนตัวที่สองกำลังโผล่ขึ้นมาอีกจ้ะขดลงควงอีกคือกันพอดีคอนแกล้งพอดีหนูหูเมียขึ้นมา หมามันเห่าไหม <laughs> แกล้งพอดีไหมจ้ะ
อืมบ่แม่นเพิ่นขึ้นมาหาหลานหน่อยเพิ่นบ่น้อนี่
อืม
<laughs>
<laughs> เลขออกหยังงวดนี่ <laughs> คันบ่แม่นวันพระนี่สิบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ค่ะ
มีด จ้ะ
อื
โอ้เพิ่นสิเว้าแต่วันพระเนาะ
ม
คันวันพระนี่สิเว้าคือผู้ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นอยู่ดอกคันถามหยังตอบดีดีวันพระ
แต่เลขมันน่ะหนูก็จดไว้เลยแหละเพิ่นบอกเพิ่นสี่เลขตัวนั้นตัวนี้เลข93 ได้93หนูก็เลยถามอิหยังเลขอิหยังก็ยังว่า93โอ้ยวิทย์แค่อันเดียวจ้ะเพิ่นหนูจดไว้
อื ม
ที่ว่าไหวแล้วปุ๊บหนูก็เลยพากันไปเพิ่นก็เลยสมุดน้อยเพิ่นไปจดเพิ่นซี้เลขแม่จ้ะมีเลขหลายๆตัวบัดนี้เพิ่นก็เลยซี้เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ให้
อืม
อืม
ที่บางสามคู่นี่ล่ะ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะให้เพื่อนจะพูดขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ ออกมาเองจ้ะคันถามหลายเพิ่นนี่สิ้เป็นนายออก
อืม โอ
<laughs>
อืม
ครับอื ม
วิทย์ก็อยู่บางตัวสองตัว
ครับ
ชื่อขึ้นชื่อลง
แม่นจ้ะผู้นี้ก็เว้าพื้นเลขเพิ่นสิเข้าอยู่ตลอด
อืม โอ้ให้ยายถูกทั้ง20,000เนาะอ
ฝันืเห็
ม
<laughs>
นพญานาคสิบ่อั่น72บ่คุณพี่ตีว่าจั่งใดค่ะ
เมื่อนั้นคันแม่นหนูอันนั้นหนูก็ มักอยู่เด้อจ้ะ7น่ะ7กับ เณรน้อย สององค์หนูมักทั้ง7ทั้ง8ทั้ง9น่ะมั้งจ้ะหนูก็ตีบ่ค่อยเป็นว่าพญานาคก็เป็น7อยู่แล้วเนาะ
อืม เณรน้อยนี่สิเป็นตัวใดน้อ
เณรก็ ว่า 8บ่หยังนี่ว่าจ้ะ <laughs>
เนาะเณรน้อยเนาะ
หนึ่งเหรอ
อ๋อเณรสิเป็นหนึ่งเอา
หนูตีบ่เป็นแต่ว่าหนูฝัน
ตีซอยกันเด้อค่ะบัดนี้เพิ่น
หนูฝันนั่นอยู่จ้ะแต่ว่าหนูตีบ่เป็นแม่จ้ะมีแต่ให้ผู้อื่นฝันให้ผู้อื่นนี่ตีให้
ให้เพิ่นตีให้เนาะ
อื
จ้า
ค่ะเนาะ
จ้า
ม
อายุอัน เณรน่ะเท่าจักปีวะค่ะย้ำอีกแหน่
19จ้ะ
19
จ้า
19
ย่าง
19ผู้อ้ายน่ะจ้ะจ้าแม่นจ้ะ
20
ผู้น้องนี่ บ่แม่น17ปีจ้ะผู้น้องน่ะ17
อืมผู้น้อง17ผู้อ้าย19ย่าง 20
เกิด จ้ะ
อืม
ผู้น้อง17เอาลูกชายสองคนบ่ค่ะ
จ้าแม่นจ้ะ
โอ้เพิ่นน่ะฝันว่าเพิ่นบวชเณรมาหา
จ้า
อืมบาดนี้
พอคืนนั้นลูกชายก็ฝันคือกันว่าฝันเห็นแม่ ได้ถามว่าอันแม่อายุจักปี38อ้าวเพิ่นเลยหัวฮ่าๆๆขึ้นมาเพิ่นทักมา
อืม
ถูกบ่เพิ่นเลยถามถูกอิหยังแม่38เลยเบิ่งอ้าวเลขมันออก83
โอ้เสียดายเนาะรอบ
แล้วดอกแปดสาม
รอบรอบเมื่อกี้มาไม่ได้ถามอายุเนาะ
เออ บ่ได้ตามอายุอัน
โอ
แต่หนูฝันห้นูบอกอยู่ที่แรกหนูว่าก็มันเลขสิออกพ.ศ. บ่2526หนูก็เว้าอยู่เดะ
อืม
ค่ะ
อ้าวก็จังฝันแบบอันนั้นคักแท้ บัดนี้บ่ได้ว่าเอะใจว่าเจ้าของพ.ศ. เอ้ยอายุส่ำนี้แหมจ้ะหนูก็บ่ได้นึกบ่ออก
อืม
อืม
มาโอ๊ยออก38ลูกชายหัวฮ่าๆๆเพิ่นนะ
อื
ค่ะ
ม
บาดนี้เห็น
มื้อนี้ปู่ก็สิให้มาอีกแล้ว
สิได้รอพี่ผู้ชายเพิ่นมาเนาะพอน้องพิมพ์
จ้ะ
เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นบนหยังไว้เนาะค่ะเนาะกับ
จ้ะ
เพื่อนไปซื้อของแล้วทีนี้รถมอเตอร์ไซค์ยางรั่วอีกครับ
อ้าวมอเตอร์ไซค์ยางรั่ว
จ้ามื้อเช้าไป
บ่ทัน
เอ้า
ใส่บาตรจ้ามื้อเช้าไปใส่บาตร
ได้มา โอ้ ทะเบียนหยังค่ะนะมอเตอร์ไซค์
ต้องอั่น ท่าเบิ่งนะจ้ะว่า หนูก็บ่มีป้ายทะเบียนอันเก่ามันอันใดบ่จ้ะแต่ว่า
จำบ่ได้
จ้ะ
รถยาย
จ้ะอันแต่ว่ารถย่านี่
รถย่า อืม
เมื่อกี้น่ะรถย่าจากของเพิ่นมาเอายืมของย่าเลามาพอยืมมารถย่าก็สตาร์ทบ่ติดอีก
โอ้ โอ
อ๋อ
มาฮอดหน้า
้
ทะเบียน
บ้านดับ
รถยาทะเบียนหยังค่ะ
ครับ
<laughs> บ่รู้คือกันว่าจ้ะอันนี้
เดี๋ยวค่อยส่องป้ายทะเบียน
เอาเดี๋ยว
จ้ะ
ก็ได้
สิรอเพิ่นมา
อืม อ๋อ
ลืมเบิ่งทะเบียนมอไซค์เนาะว่างั้นเนาะ
ครับ
จ้ะ
ฝนตกนี่เปียกกันไหมครับเนี่ย
เปียกล่ะจ้า
โอ้ก็เป็นตาเปียกอยู่ดอกค่ะมัน
โอ้
<laughs>
กระต๊อบน้อยๆ
ลางเที่ยเลยพากันนั่งเอานอนอยู่เปผูกเปนอน
กลางคืนนะครับแบบกลางคืนอย่างเงี้ย
คันขึ้นฝนตกลางเที่ยกันมันสาค่ะก็พากันผูกเปแล้วจ้ะ นอนในเป
โอ
อื้
แล้วเด็กน้อยนอนยังไงครับ
ม
ก็นอนในนี่จะกอดเอาน้ำแม่แม่ก็กอดเอาจ้ะนอนใส่เอิกนี่แหละจ้ะ
โอ้ยลำบากนะครับเนาะ
<laughs>
อ๋อ
คันลมมากกับสาดเขากับ ว่าแต่เดี๋ยวไปห่มตุ่มคนหน่อยไป
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ทางแปลนเอิดเติดเนาะค่ะห่มบักขามเฮา
จ้า
โอ้ยเพิ่นให้โชคอีหลีเนาะแต่ว่าทางคุณพ่อคุณแม่บ่ได้ซื้อเนาะเพิ่นบ่มีงบในการซื้อให้โชคผู้อื่นเอาเนาะค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะเอา
ย่าเพิ่นก็ว่าคันถือกแล้วก็สิซื้อให้อยากได้หยังเพิ่นก็ถามอยู่
ขอบคุณ อ
อื
ื
ม
พอดีคันถือย่าสิให้อันนี้เพิ่นก็ให้จ้ะนี่
ม
โอ
เพิ่นก็ให้
โอ้ค่ะย่าของเพิ่น
้
จ้ะ
เนาะเพิ่นย่าถูก
ยินว่าปู่บอกว่าให้ใส่สร้อยอันนี้สิงามซั่นโอ้ยพอดีย่าให้ซั่นอ้าเพิ่นก็แล้วค่ะสร้อยสามมาใส่ให้
<laughs>
ครับ
ดีใจหลาย
เออ
ค่ะเอา
อันนี้ก็เป็นความฝันนะครับของแม่น้องพีมนะครับผมที่ฝันเห็นพญา
ค่ะอันนี้คือความฝันตองวดของแม่น้องพิมพ์เนาะค่ะ
<laughs> หัวปู
สำหรับคุณพ่อเพิ่นรู้สึกว่าสิบนว่าสิเฮ็ดศาลให้สงสัยเพิ่นจะได้เฮ็ดเนาะค่ะเพราะเพิ่น
หัวปู คือกับปูแล้วเด้บัดนี้ฮ่าฮ่า
เคลียร์สถานที่แปลนหมดนะคะตอนนี้ ค่ะแอดมินก็จะขึ้นแนวทางไว้ท้ายคลิปนะคะให้ FC เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะเด้อขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจในมื้อนี้ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนนะคะทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นให้ FC พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ให้โชคให้หมานร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ